มื้อนี้ก็สิมาบอกสูตรการเฮ็ดเมี่ยงจ้า อันดับแรกก็ทอดปลาทูจ้า ทอดปลาทูออกมา ดับต่อไปก็ทอดหมูค่ะ ตั้งไฟใส่น้ำมัน ทอดหมูกรอบๆคนๆจ้าบ่ให้มันแตกค่ะ มันสิโป่งเนาะค่ะเนาะ นี่หน้าตาสวยงามจ้า ต่อไปก็สิเป็นการตำจิ้มจ้า มีพริกกระเทียม
ตำพริกตำหยังเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วป่นจ้ะ
พริกสวน ตำให้แหลกๆเนาะจ้า แล้วก็ใส่ถั่วป่นค่ะ
โอ๊ะ ถั่ว
ใส่ถั่วลิสง ใส่ถั่วป่นค่ะ ตำจ้า บัดนี้ก็ยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันเลยจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาลค่ะน้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บมีหน่อย
น้ำตาลทราย
ใส่น้ำตาลทรายเลย
ตามใจชอบไปเลยจ้า
น้ำตาลทรายลงไป
ต่อไปก็สิเป็นน้ำปลาเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำปลามักเค็มมัก
ตามชอบเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วย
จางก็ใส่ตามใจชอบไปเลย
นี่ น้ำมะนาวแท้
อันนี้คือน้ำส้มโอ้น้ำอ๋อน้ำบักนาวค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขออภัยค่ะสาวสวนใส่เป็นน้ำบักนาวขวดเนาะจ้ะ
มะนาวขวดจ้ะก็ตามด้วย รสดี
มะนาวมันแพงตามด้วยรสดีแล้วก็เจ๊ชู
ขาดบ่ได้โอ้
ชูรสของเรานั่นเอง แล้วก็ตำจ้ะ โคเลโคเลยั่ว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 คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง
กินข้นๆเลย โอเคละค่ะ
แล้วก็ซีมเบิงรสชาติโอเคแล้วก็จัดใส่ถ้วยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ใส่ท็อปปิ้งนิดหน่อยผักชีบักถั่วค่ะ
อ่า